สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ตลอดเที่ยวทั่วไทยอยู่ที่ จระเข้3,000นะครับอำเภออู่ทองจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ วันนี้พาทุกท่านมาชม แม่เรา วัวลานอีกคอกหนึ่ง ซึ่งตามที่ทราบก็คือเป็นเหล่าของเสี่ย
เสี่ยโต๊ดครับ
โต๊ดนะเนาะนะครับตอนนี้ผมอยู่กับ แบงค์นะครับแบงค์ลางเบาแล้วก็นี่คือสมนึก
ครับ
ซึ่งเป็นคนดูแล
ครับอยู่จระเข้ครับ
นะครับ อยู่จระเข้3,000เนี่ยนะเป็นคนดูแลวัวของเสี่ยโต๊ดนะ
ครับ เสียโตด ครับ
ครับสวัสดีทั้งสองท่านครับ
สวัสดีครับ
ทางช่องตลอดเที่ยวทั่วไทยก็ต้องขอขอบคุณ แบงค์นะครับซึ่งได้ประสานงาน เกี่ยวกับการมาถ่ายทำในครั้งนี้แล้วก็ขอขอบคุณ สมนึก
ครับ
นะครับคนดูแลแล้วก็ที่สำคัญคือขอขอบคุณเสี่ยโต๊ดด้วยที่กรุณาอนุญาตให้ทางช่องมาทำการถ่ายทำวิดีโอเกี่ยวกับแม่เหล่าวัวลานถึงที่คอกเลยนะครับ ในเบื้องต้นเนี่ย ทราบว่า ตอนแรกก็กะจะคุยกับเจ้าของคอกก็คือเสี่ยโต๊ดนี่แหละแต่พอดีว่าท่านไม่สะดวกแล้วก็ติดธุระเนาะก็เลยให้ทางสมนึกซึ่งเป็นคนดูแล
ครับ
เล่าให้ฟังพอรู้ไว้ว่าเหล่าไหนเป็นอะไรบ้างรู้ทั้งหมดไหม ที่อยู่ข้างหลังเรานี่เป็นแม่เหล่าวัวลานนะครับข้างหลัง
รู้เป็นบางเล่าครับ
รู้ เป็นบางเรา
นะครับ เล่าไอ้อะไร ไอ้เลี่ยนชัยอ่ะ
เหรียญชัยพอรู้นะ
ครับ ครับ
ก็คงอยากจะ ถามประวัติก่อนว่า ความเป็นมาของเหล่าวัวลานเสี่ยโต๊ดตั้งแต่เริ่มต้นที่เริ่มมาดูแลตั้งแต่เมื่อไหร่
57กับพศ 2557
ตั้งแต่ปี 57ปี57ก็ 57ก็ประมาณ
ครับ อ่า
7-8 ปีเนาะ
ครับ
7-8 ปีที่แล้ว ทำไมถึงต้องได้มาดูแลเหล่าวัวลานของเสี่ยโต๊ด
เขามาจ้างเขามีเพื่อนอยู่ที่นี่ครับ
เขามีเสี่ยโต๊ดโทษ
เป็นมีเพื่อน
นะครับ
เล่นวัวลานอยู่ที่นี่
ตามที่ได้คุยกับทางสมนึกเมื่อกี้เขาบอกว่าเสี่ยโต๊ดเป็นคนจังหวัดนครปฐมเนาะ
ใช่ครับ
แล้วก็ มีเพื่อนอยู่ที่จระเข้ 3,000ต่อเป็นไง
ใช่ครับ ก็เขาก็แนะนำมาให้ผมว่างงานให้เลี้ยงวัวครับผมเคยเลี้ยงวัวอยู่แล้วพื้นฐานเรามีเลยเลี้ยงวัวอยู่แล้วนะครับ
ก็คือเดิมๆเราเลี้ยงวัวของเรา
อ่าครับ
แล้วยังไงต่อครับ
แล้วเราก็เลี้ยงเรื่อยๆเรื่อยๆมาก็มาเค้นมา50กว่าตัวครับ
ตอนแรกนี่มา50ตัว
ครับ
เป็นเหล่าจากไหนเขาบอกไว้ว่า50ตัวเนี่ย
ไอ้เลื่อนชัยนี้จะเป็นเหล้าแถว วัดดอนยี่ห้อมอะไรนี่แหละงัวคนแก่ๆทางบ้านเขานั่นแหละเขาเค้นเอา
ก็คือเหล่าจากนครปฐมอ่ะ ก็คือเข็นมานี่50 ตัว50ตัวแรกนั่นนะ
มานี่ 50 ตัวเค้นมาสองคันรถหกล้อ
ปี 57เลยใช่ไหม
ร่วมๆ ใช่ครับ
ปี57นะ
ครับ
แล้วยังไงต่อได้มา50ตัวแล้วยังไง
แต่ผมก็เลี้ยงเพาะออกไปเรื่อยๆเรื่อยๆแต่มันก็ต้องมีตายมั้งนะครับ
มันคือขยายพันธุ์อยู่ในนั้นอ่ะ
ขยายพันธุ์ออกมาเรื่อยๆเรื่อย
แล้วตอนที่เอามาเนี่ยมีพ่อพันธุ์ไหม
ๆมีนุ่มๆตัวชื่อกุกดังๆนั่นแหละพอไอ้เลี้ยนชัยนี่แหละ
ที่เอามาทับนะที่อยู่ในนั้นนะ พ่อเหรียญชัย อ๋อ
เพราะว่าตัวนี้ลูกพี่เสียโตดเนี่ยซื้อมาจากน้องกุ้มน้องกระทุ่มสลอบ มาจากจังหวัดกาญสลอบหัว
ก็คือพ่อพันธุ์เนี่ยเป็นวัวจากการ
การครับ
แล้วไง
มาจากการ แต่นี้ลูกมันได้เยอะไอ้รถตู้ก็ลูกมัน
รถตู้
รถตู้ลูกมันโพเซรีลูกมันเสียตูดเนี่ย
มีตัวไหนบ้างที่อยู่ในคอกของอบตแบงก์อะ
จุดรถตู้ไอ้เหลือง
จุดรถตู้จุดรถตู้เนี่ยโอเคจำได้
เรื่องเล่นชัย
เหรียญชัยโอเค
แล้วก็เหรียญทอง
เหรียญทอง
โพเซรี
โพเสรี
สี่ตัว
อ่าสี่
สี่ตัวเนาะ
แล้วก็อยู่ที่กำแพงแสนอีกหนึ่งตัวพี่ไอ้รถตู้ตัวดำๆอยู่ที่ใคร
อื ม
ไม่รู้
ตะลุเตี้ยเสือไป
วัวไปทั่ว
อืม
อยู่นั้นตัวนึงหัวครบเนี่ย
กำแพงแสนนี่เขาซื้อไปแล้วหรือว่าเสี่ยโต๊ดเอาไปให้เล่น
เข้าซื้อไปไอ้เลี่ยนชายแต่ไอ้โพเสรีนี่มันลูกหลาน
เขาซื้อไปใช่ไหม
เสียโตดเข้า
ก็คือให้ไปเล่นให้ไปเล่นนะพูดง่าย
ให้ลานไปเล่น ให้ไปเล่นให้ไปดูเลยเอา
ๆก็อย่างที่บอกก็เพิ่ง7-8 ปีก็เพิ่งบัวก็ประมาณ3-4 ปีเนาะเขาก็เพิ่งมีอ่ะ
นั่นแหละ งัวกำลังนุ่มแหละ
กำลังนูมอ่ะกำลังเล่นกันนะ
กำลังนุ่มตอนนี้กำลังเล่นเลย
แล้วไอ้50 ตัว แล้วเป็นยังไงต่อมาได้อีกจากไหนถึงเยอะแยะขนาดเนี้ย
ผ มก็เลี้ยงเพาะไปเราก็ดูแลตัวไหนเจ็บเราก็รักษาให้
อืม
ลูกพี่ไป
อืม
ถ้าปล่อยมันก็ตาย
อืม
งัว
อืม
เพราะเรารักมันด้วยเราต้องมีใจรักด้วย
ตกลงแล้วในนี้มันมีกี่เหล่าในเนี้ยเยอะแยะมากมายเนี่ย
เยอะมีเยอะครับแต่ที่
มีเหล่าไหนบ้างไล่ๆฟังดู
มีเหล้ากูเจ้
โกแจ้โกแจ้นี่ได้มาเมื่อไหร่
เรา มากับพรมรถนั่นแหละแม้มันด่างลัง
อ๋อมาพร้อม50 ตัวเลยใช่ไหมอ๋อ 50 ตัวนี่มีหลายเหล่าวะเนี่ย
มาเป็น มาก็
เหล่าโพแจ้ด้วย แล้วเหล่าโพแจ้นี่มาจากจังหวัดไหนเหล่าโพแจ้เพชรบุรีนะ
เพชรบุรี ครับ
เหล่าโพแจ้แล้วเหล่าไหนอีก
เดี๋ยวแล้วก็มาจากเมืองกาญนี่เล่าไอ้กุ๊กบ้านนั่นเนี่ยสลอบ
เหล่าเมืองกาญ
แคล้วโอแคล้ว
ตะเคว
อ๋อเลย
แคล้ว
เขาดังไหมเหล่าเนี้ย
ดังดังครับเขาพี่เอ็มอ่ะ
อืม อื
นั่นแหละ
มแล้วเราจากนั้นเรามี
เดี๋ยวก็มาพนมทวนนี่มีหนึ่งเหล่า
เหล่าพนมทวน
ดาวนมพนมทวนหนึ่งเหล่า
แล้วเป็นไงเหล่าพนมทวน
รูปเหล่าพนมทวนก็ดี
แล้ว
เก่ง
มีผลงานอะไรยังออกไปยัง
มีแล้วครับเอาไปอยู่ห้วยกระเจ้านู่นตัวเนาะทัพยา
มีแล้ว ออกไปนานยัง
ไปได้สัก2 ปี 3 ปีแหละ2 ปี
ก็
น่าจะชุดเดียวกับพวกเรื่องอะไร
ว่า
อ๋อ
มันจะ
ชุดเดียวกันนะ
ชุดเดียวกันหมดเลย2-3
ไป
ขวบเนี่ย
ไล่
ไปเป็น
อ๋อเป็นชุดเดียวกันหมดเลยเนาะ
ครับมันจะไปเป็นชุดๆอ่ะ
ครับ ไปเป็นงัวรองอะเป็นบ้ารองอะ
เออ อืม อืม
ทำงัวเขาตาย2 ตัว
<laughs> มันแรงจัดใช่ไหม
มันแรงแล้วมันวิ่งเข้าดื่มไม่ทันมันตีนฟีตีนไม่ทันกันตอนนี้ราคาอยู่ที่250,000ไอ้ตัวเนี้ย
เออ อ๋ออ๋อ เหรอ
ราคานะ
ชื่ออะไรคนนี้
ชื่อไอ้เดี๋ยวเจ้าของมันชื่ออะไรไม่รู้วันนั้นมันก็มาซื้อนี้ไปที่5 ตัว
อืมไปอยู่ก็ชื่ออะไรก็ไม่รู้แต่รู้ว่าผลงานเขาจะได้กันนะ
ผลงานดีแล้ว
อืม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 
ก็ไม่มีใครติดไม่มีใครเล่นด้วยแบบไอ้ 4-5 ตัวที่อยู่รางกระเบาอะไม่ค่อยมีใครติด
อืม อะไรก็บอ กของอบตแบงค์เนี่ยนะ
มันเก่ง
อืมอืม
แล้วก็มีเหล้าโกฟ้า
เราไหนอีก เราโกฟ้านี่เราที่ไหนเราโกฟ้าเนี่ย
กำแพงแสน
เรากำแพงแสน
ครับ
แล้วเป็นกี่ตัวเราโกฟ้านี่มีกี่ตัวในนี้
เป็น 10แล้วครับมันเอามาสองเท้า
เป็น10 แต่ก็คือขยายพันธุ์เยอะแล้ว
มันก็ออกลูกมีลูกลูกมีลูกอะไรกับอะไรอ่ะ
อืมแล้ว ผลงานของเหล่านี้เป็นไงตอนเนี้ย
ก็ดี
ไปอยู่ที่ไหนบ้างตอนเนี้ย
แต่ไม่ค่อยวื้อว่าแต่อึด
อึด
วิ่งไม่มีล้ม
อืมอืม
ไม่ถึงกับให้เขาลาก
อืม
ไม่มีการเพได้แต่เสมออยู่อย่างนั้นนะ
อืม
แต่ไม่วื้อว่าไม่ลองเล่า
พอ
ลองซ้ำเล่า
เออแล้วเป็นเหล่าไหนต่ออีก
แล้วก็มามีเหล้าไอ้รถตู้
เหล่ารถตู้
เหล้ารถตู้ก็ดู
เหล่ารถตู้นี่ได้มากี่ตัว
รถตู้ได้แต่ตัวผู้
ในตัวผู้
ตัวเมียไม่มีเลย
เลอ
แม่มันเจ็บเอาลงไปรักษาแล้ว
แม่ได้ตอนแรกได้มากี่ตัวทั้งแม่ทั้งอะไรพวกเนี้ยชุดเนี้ย
ได้แม่ได้ตอนที่เค้นมามีแม่มาตัวเดียว
มันตัวเดียวดอกรถตู้มีตัวเดียว
มาตัวนั่นแหละแม่แล้วมันมาออกที่นี่รถตู้อ่ะมัน
รถตู้อ๋อรถตู้บอกที่นี่
พี่มันก็มาเกิดที่นี่รถตู้มันตัวที่สองหรือที่สามเนี่ยมาเกิดที่เนี่ยครับมันงัวไทยมันปีละตัวนะ
เหรอ ก็ปีละตัววัวก็ออกข้อปีละตัว
บางตัวจะว่าปีท้ายปีเลยครับ
อื
มันถึงได้เยอะ
ม
เลี้ยงจะไม่ไหว
อ๋อ
นี่เกือบ200แล้วนะ
ต้องรอยป้าค่ายไปมั้งอะไรมั้งวะ
แล้วนอกจากเรารถตู้แล้วไอ้รถตู้เป็นไงเอาพูดถึงผลงานรถตู้ก่อน
ตู้ผลงานดี
เมื่อก่อนมันเคยทับนอกนะ
ต้องนี้
เนอะ
มันทับนอกชนะหน
เลี้ยงผมมาได้เลี้ยงมาไปตั้งแต่รุ่น
อยู่ที่แบงค์ใช่ไหม
อยู่ที่แบง
เมื่อก่อนอยู่อะไรนะ
อยู่ยุงทลาย
ยุ้งทลาย
ยุ้งทลาย
ครับมันเป็นงัวนอกอยู่
วัวนอกอยู่
ครับชนะหนแพ้สองหนมั้ง แล้วผมก็ซื้อกันไป
อืม อืม
ซื้อแล้วก็ไปตั้งบ้านรองชนะสองหน
อืม อ
ชืนะที่จระเข้แล้วก็มกหมัน
ม อ่า อื
ชนะไปสองหน
ม แล้วก็มีเรารถตู้แล้วเรามี
มีเหล้าดำห้างดอกอีกตัวหนึ่ง
ดำหางดอก
แต่ตัวนี้ไม่รู้พื้นฐานมายังไงนะแต่เก่งลูกชื่อไอ้ลูกมันชื่อไอ้นัก
อืม
ไอ้นา
อยู่กับเสียนงจระเข้นี่
อืม อืมอยู่กับเซนง
เขาซื้อไป เริ่มแรกเสียนี้ซื้อไป
อืม
เสียนี้
เสียเนะ
ซื้อไปแล้วก็เสียนงซื้อโต้ไป 50,000แต่เดี๋ยวนี้เขาให้กี่เส้น200,000หาเจ้าของยังไม่ขาย
ครับครับ เอออุ้ย
นั่นแหละเขารุ่นเดียวกับไอ้รถตู้
มันชุดเดียวกัน
ชุดเดียวกันหมดเลยเนาะ
มันจะไล่ๆกันเลยอ่ะ
ชุดเดียวกันมีชุดนึงอะชุดนั้นอะ
ไล่ๆกันเลยนะที่ว่า
ครับ
นั่นแหละงัวผมเลี้ยง
ตั้งแต่ที่ไปอยู่กับ
มันออกไปแล้วมันไม่ค่อยผิดอ่ะ
เกิด
โอ้เนาะ
มันวิ่งเกือบทุกตัว
มันวิ่งเกือบทุกตัวเลยชุดเนี้ยที่
โอ้โห
ที่
ออกไปอะนะ
ชุดเนี้ยที่ออกไปอ่ะ
โอ้เนาะ
วิ่งเกือบทุกตัวเลยงัวคอกเนี้ย
ก็เหมือนกับเป็นโบราณชุดแรกที่เคาะอย่างนี้ออกจ
ชุดแรกที่ออกไป
ชุดแรก
ากคอกเนี้ยพูดง่ายๆอ้วนใช้ได้ทุกตัวเนาะ
ครับ
ใช้ได้ทุกตัวเลยชุดนั้น
โอ้ใช้ได้ทุกตัวเลย
เดี๋ยวนี้ก็ยังอยู่นั้นแหละวันนั้นเจ้าของเคยเอามาพูดกันที่ลานให้วิ่งเหมือนกันฟีตีนวางเหมือนกันงัว
โอ้
ขอเขาลาม
มันก็คอกเดียวเล่าเดียวกัน
เออ
<laughs> ลองตั้งชุดเดียวกันหมดเลย
มัน
เหรอ
คอกเดียวกันอ่ะ
พอเดียวกัน
โอ้แข็งปึ๊กเลยเนาะคันหนึ่งเนาะ
ลองเอามาตั้งกันนะวิ่งเสมอกัน้เป๊ะ
โอ
100 กว่านะคืนนั้นตั้งจระเข้อ่ะ
เลย
เหรอ
100 กว่าเรียบเลย
เจอคันนี้เขาไม่กลัวกันแย่แล้วเจอ
<laughs> พอได้อยู่
เขาก็จัดยานอยู่กันนะพอเฮ้ยเจอแรงของอบต
แล้วมีนิกเล่าเนี่ยเอาลงไปไว้บ้านด่างชื่อบัวลอยเอาไปให้น้องเคยเลี้ยงไว้
ไอ้ อ่า อืม
นั่นก็วิ่งเก่งบาซีวิ่งไม่เล่มตะพืชไม่มีการนะเขาตามซื้อทุกวันเลย
เหรอ
นี่เล่าไอ้กุหลาบราชบุรี
อืมตอนนี้เขาถามซื้อราคาเท่าไหร่แต่เขาที่เขาถามรู้
เขายังไม่บอกราคาเจ้าของเด็กๆมันรัก
แต่เขาสนใจอยากจะขอซื้ออยู่
เขาจะข้อซื้อกำนันบุญรอดก็จะข้อซื้อ
นี่พวกก็มาจองไว้
อืม เนี่ย
งัวในฟู่แหละ
โอ้
ไม่พอ
นี่ก็มาจองแต่นี่เจ้าของเขาล่ะ
ตกลงแล้วมีกี่เหล่าทั้งหมดอะในเนี้ย
มันเยอะ
พอจำได้เป็นสิบเป็นสิบใช่ไหม
มันเยอะแต่มันเยอะมันเป็นสิบๆเล่านะแต่ที่มันเอามาปล่อยกันนะ
ว่า
อืม
ตอนนี้เราก็จำไม่ได้เราบางทีลูกพี่มาเราก็ถามมั่งเราก็ไม่ได้ใส่ใจเลยว่าจะมีไอ้แบบนี้มาถาม
อืม
เราก็เลี้ยงไปเพราะให้ลูกพี่ก็มาเพราะลูกพี่เป็นคนรักงัว
อืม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 
เขารักงัวมาก พี่โต๊ดเนี่ย
ออกไป ชุดนี้ที่ว่าชุดแรกที่ออกไปเนี่ยมีประมาณกี่ตัวแล้วตอนเนี้ย
มีประมาณเดี๋ยวลองนะ
ทั้งขายด้วยทั้งอยู่ที่อบตแบงค์ด้วย
ตั้งไอเลี้ยนนี่ ไอเลี้ยนไอ
เยอะ มากลุก
โพไอมากลุก แล้วก็ ไอหนองไอเลี้ยนนั้น
อ่า
4 5 6 7 8เกือบ10ตัว
เกือบ10ตัวเนาะ
เก่งทุกตัว
ดีทุกตัวเลย
เก่งทุกตัว
โอ้ราคาหลักแสนทุกตัว
ขึ้นเส้นทางนั้นเลยมื่นไม่มีเลย
โอ้เนาะ
ผมไม่บอกใครผมไม่บอกใคร
ถือว่า
คอยจ้องยังมาซื้อลูกพี่เขาไม่ค่อยขาย
อืม
แต่เราก็อยากจะให้ลูกพี่ขายมั้งเพราะมันเยอะ
งัวไปอยู่ที่เพชรอีกชุดหนึ่ง
งัวไปอยู่ที่เพชรนั่นก็เก่ง
เลอ
อีกชุดหนึ่ง เขาว่าเก่งนะ
อืมอืม เลอ
ครับ
นั่นแหละอยู่ที่โกเจแหละเขาตามมาซื้อลูกของมันไปลูกของเขาไป
อ๋อ อืมอืมอืม
เขาตามมาซื้อไป10ตัวครั้งนั้นนะ
โอ้
ชุดนั้น 10 ตัว
10 ตัว
อืมอืมแล้วตอนนี้ ที่ออกมาทั้งหมดเนี่ยที่เป็นเล็กๆตอนนี้เยอะมีเยอะไหม
เยอะครับ 60ลูกงัว
เยอะ ลูกงัวตัวผู้ตัวเมียเป็นต่างกันเยอะ
60 ตัวผู้ด้วยตัวเมียด้วยนะ60 ตัวผู้30
60
กว่า
ก็ประมาณคนละครึ่งอะเนาะ
คนละครึ่งอ่ะเอาคนละครึ่ง
คนละครึ่งแล้วตัวเมียเสียโต๊ดขายไหม
ไม่ขายเลยไอ้
ใช่
เก็บไปหมดเลยใช่ไหม
ไม่ขาย
แล้วจะขายตัวผู้อย่างเดียว
ขายตัวผู้ถ้า ตัวไหนที่เขาไม่ขายเขาก็ไม่ขายบางทีเขาไม่ชอบเขาไม่ขายแค้นอะไรเขาไม่ซื้อ
คือ
ลูกพี่บอกว่าอย่างนี้ว่าฟ้าจะซื้อได้ตะละเล่านะไม่ใช่ว่าซื้อมาตัวละ10,000 20,000อีกตัวหนึ่งอะ70,000เดี๋ยวผมจะพาไปดูได้ลูกตัวเดียวแต่แทบลูกร่างขุดอีกแก่ตาก็โบด
ไอ้70,000นี่เหล่าไหนไอ้ตัวนั้น
เรามาจากทางไหนไม่รู้เขาซื้อว่าข้อลูกตัวเดียวเขาว่า
ก็ตัวเดียว
ข้อตัวเดียว
เออ
แก่ตาก็โบดเข้าก็ห้าครั้งหนึ่ง
ลูกเก่ง
เขาว่ามันเก่ง
ลูกเก่งลูกเขาอายุเท่าไหร่ตอนนี้
ลูกมึงดอกได้4-5 เดือนตัวเมียได้ตัวเมีย
อ๋อกำลังตัวเมียด้วยอ๋อแต่ยังไม่มีตัวผู้นะ
ตัวเมียนั่นแหละ ลูกตัวไหน อย่างกระเก้งเลยแหละ
เขาเก็บไว้เยอะไล่เล่าแหละเขาไม่
เก็บไว้เยอะ
เหรอ
ค่อยบอก
เขาไม่ค่อยบอก
อ๋อเข้าใจแล้วเข้าใจแล้วพอเข้าใจได้ครับพอเข้าใจได้
เขาฉลาด เขาเคยมาบอกทีหนึ่งเพลอบอกมาทีหนึ่งว่าพี่ผมซื้อมาเนี่ยฝ่าผมจะได้มานะ
เออ
เชื่อไหมผมแค้นเขาไปครึ่งเดือนเราไอ้ก็พอเพิ่งไอ้เลี้ยนเนี่ยครึ่งเดือนว่าอยากแค้นเขาได้อะ
ประมาณว่าผมพอจะเข้าใจเสี่ยโต๊ดอยู่ว่า
ขับรถในป่าอย่างเงี้ย
กว่าจะได้มามันยุ่งยากแล้วก็
นั่นแหละมันยุ่งยาก
มันลำบากมันลำบากอะกว่าจะไป
ฟ้ายักแค่
ขอซื้อแล้วเขาจะขายให้เราได้อะ
เห
ต้องไปเตืองไปตื้อไปตามเที่ยว
มือนไก่
เที่ยวอยู่นั่นแหละกว่าจะเขาจะยอมขายให้เรา
เหมือนไก่เราอะไก่ชนอะเหมือนกันฟ้าเขาจะให้มาบางทีก็ไปเจอไอ้เหล้าปลอม
อื ม
นี่เหล้าจริงของเขาเราจริงซื้อแพงก็ไม่ว่าเองของเขา
อืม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  อืมอืมก็เลยเป็นว่าเราก็เลยกลายเป็นว่าเอะมาอยู่ที่นี่ก็
อยู่ที่นี่
ถือว่าเป็นเหล่าของเสี่ยโต๊ดก็ตัวไหนดังแล้วก็เป็นเหล่านั้นไปเลยชื่อเหล่านั้นไปเลย
นั่นแหละ เรานั่นแหละ
อืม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 
เก่งแต่ลูกตัวนี้เก่งทุกตัว
เถอะ ไอ้ลูกตัวผู้30ตัวนี่
เก่งทุกตัวแล้วไปเก่งทุก
เก่งทุก ไม่ที่อยู่ที่ลูกตัวเล็กที่ว่า เขาก็จะเก็บไปลองเองด้วยแล้วก็ถ้ามีคนสนใจก็ปล่อย
แล้วเขาไปลง
แล้วบางทีอย่างเด็กๆเนี่ยเขาก็เอาไปให้เล่นมั่งอะไรมั่ง
หรือยังไง อืม
ตอนนี้เด็กๆมันบ้ามันฟิตบางอะไรมันก็ไม่เอา
เด็กๆตั้ง เออ
ยอมกลัว
แล้วก็เอาไปให้หนูมั่ง
งัววิ่งมันต้องงัวบ้างัวดุ
ไว้ตรงนู้นมั่ง
อืม
งัวบ้างัวดุถึงจะวิ่ง
อืมอืม อืม
ถ้าเป็นงัวเรื่องๆเนี่ยมันก็ไปนอนพอผูกเดี๋ยวก็ไปนอน
อืมอืม
ต่อเลือกดูเคี้ยวๆนั่นตัวนั้นวิ่งกีบตั้ง
วิ่งแน่ อืมเก็บตั้ง
กีบตั้งกระทู้ข้าตรงๆ
อืม
ข้าเรียวๆถึงจะวิ่งท้ายกีบยายังกีบไฟไม่วิ่งไงช่วยไงก็ไม่วิ่ง
กีบต้องเรียวๆใช่ไหม
เรียวๆแบบงัวป้า
อ๋อ
งัวป้าน่ะ
แล้วก็ผมนึกก็พอจะมีความรู้เรื่องไอ้
รู้ดิครับก็ผมเลี้ยงงัวมาตั้งแต่ออกเรียนป.4
ก็รู้ลักษณะวัวลานวัวไม่วิ่งวัววิ่งพอรู้เนาะ
รู้ดิครับ ก็สมั
<laughs> ก็ไม่บอกดีกว่าสมนึกเนี่ย <laughs> โอ
ยผมเด็กๆเขาวิ่งกันในลานในวัดโพธารามนะ
้ อ่า ครับ
ก็ผมไปดูไปก็เพราะผมเดินเลยที่ตามก็ไปดูหลบได้ก็หลบหลบไม่ได้งัวก็เหยียบไป
อื ม อื
งัวใหญ่อย่างนั้น
ม
พอผมสอนมาว่าให้ดูงัวต้องให้ดูว่า
อืม
กีบตั้งๆกระทูข้าวตรงๆนะมันจะไม่นอนมันจะออกตัวไวครับ
เออ อ่ะข้ามไปหน่อยสมนึกเล่นเล่นเล่นวัวลานไหม
เมื่อก่อนนะเล่นแต่นี้ร่างกายไม่ไหวเก้จับไม่ไหวแล้วเตะปลิ้ง
เลย ตอนเล่นสมัยนู้นนะวัวคอกเราหรือว่าวัวไปซื้อมา
งัวของเราก็มีแต่มันสมัยก่อนตำบลจระเข้นะมันมีแต่งัวไทยแบบนี้ไม่มีวัวเชื้อแบบนี้หรอก
อืม อืม
วัวเชื้อมาทีหลังก็มาผสมทีหลัง
อืม อืม
ตัวไหนที่วัดเตะตาก็ซื้อไปเล่นเพือกเพชรมาเอาไปตั้งไล่ตัวครับสมัยก่อนเอาไปดังนะ
สมัยอ๋อ
เพือกเพชรนะคนตะก้อนคนตัวเพชรตะก้อนนะ
อืม
เข้ามาซื้อไปไล่ตัว
ก็คือก็พอจะมีประสบการณ์เรื่องวัวลงวัวลานนะพูดง่าย
มีครับมันมีทุกเล่าแหละตัวเคนะงัวเล่าแต่คนนี้ดังแต่คนนั้นไม่ดังแต่คนนี้ดังเก่งเสมออะไรกันมีเหมือนกัน
อื ม อืม มีคนมาจองไหมตัวผู้เลย
มี
มีใช่ไหม
เยอะ
เพิ่งจับไปเมื่อ
มี
เพิ่งจับไปอยู่
วานซืน
เลอ
ทุ่งหน่อยนี่อีก8 ตัวเพิ่งจะจับไปส้นไว้
บอกราคาพอรู้ไหมครับ
พอรู้ค้าขายไม่แพงลูกพี่ขายไม่แพงตัวผู้ตัวละ15,000
15,000ใช่ไหม
ราคาเขาตั้งไว้แค่นั้น
ก็อยู่ประมาณนี้เนาะ
อายุประมาณนี้เลย
ประมาณ15,000ขั้นต่ำมา15,000
ครับ
อืม ก็ ตอนนี้มีทั้งหมดที่บอกเมื่อกี้ประมาณเท่าไหร่นะ
200
200 กว่าตัว
200 แต่ตอนนี้คงเรื่องไม่ถึงเขาจับมังค่ายมังแล้วลูกพี่มาเอาไปมัง
<laughs> เออก็คือ
ลูกพี่มาเอาน้องไอ้รถตู้ไป1 ตัว
อืม
ว่าบ้าใหญ่ว่าจะเค้นมาคืนซะหรือไงก็ไม่รู้จับมาอยู่
เดี๋ยว จำได้ไหมแต่ละตัวที่ว่าเอาไปให้อบตแบงค์พวกเหรียญชัยเหรียญอะไรพวกนี้
แม่มันโอ้ผมจำได้
จำได้หมดเลยนะ
ได้หมดเลยครับ
เดี๋ยวเขาจะให้เดี๋ยวทางให้ทางผมนึกนะเดี๋ยวพาไปชม
ได้
ไอ้ลูกไอ้แม่ของไอ้วัวที่ขายออกไป
แต่แม่รถตู้ไม่อยู่นะครับอยู่ข้างล่างมันไม่สบายเอาไปรักษาเอาไปรักษา
ไม่สบายใช่ไหมเดี๋ยวดูตัวที่เขาอยู่ที่อบตแบงก์ก็ได้
นั่นแหละ
ก็ได้เดี๋ยวให้ผู้ชมเดี๋ยวไปชมตรงนี้นะครับครับ
ได้